นะครับผมบรรยากาศยามเช้าทุ่งนานะครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับตัวนี้เป็นหน้าดำนะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม หน้าดำนะครับผม ก็งามเลยทีเดียวครับท่วมหัวครับผมเป็นข้าวเหนียวแล้วครับผมข้างนี้เขานิยมกินข้าวเหนียว อ่าให้จะได้เห็ดข้าวเหนียวเต็มหมดเลยครับพี่ครับ ตัวนี้เป็นหน้าของผมเองนะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม แหมยามเช้าเฮากับ มื้อนี้นะครับผมเฮากับดูดน้ำเปลี่ยนถ่ายปลาดุกครับผม การดูดน้ำเปลี่ยนถ่ายปลาดุกเนาะครับผมสิเป็นการ อ่า ทำให้ปลาดุกตัวสวยนะครับผมแล้วก็ ดีนะครับผมเพราะว่าหนึ่งอ่ะปลาเห่าพวกขี้โคลนขี้หยังก็สิออกไปนะครับผมไปบอ ไปบอปลาตะเพียนนะครับผมเฮ็ดให้ปลาตะเพียนนะครับผมกินแพลงก์ตอนครับผมบอบอทั้งผุนก็สิเป็นบอ ปลาตะเพียนนะครับผมกินแพลงก์ตอนนะครับผม แล้วก็ปลาตะเพียนเท่ากับสีใหญ่ครับน้ำบ่อปลาดุกนี่คือน้ำ ก็บอกว่าน้ำบ่ดีกับบ่แม่นครับก็ดีได้ครับผมแต่ว่ามันมีพวกแพลงก์ตอนหลายซื้อแพลงก์ตอนบูมนะครับผมมือพอตอนเช้ามื้อวานนี่เขาเห็นอัน น้ำเฮานะครับผมเป็นสีเขียวแล้วก็ลักษณะพิเศษครับผม การเลี้ยงปลาดุกนะครับผมเฮาสิสังเกตจังใดอันว่าน้ำเฮาเริ่มคุณภาพบ่ดีนะครับพี่น้องผมสิพาสู้ไปเบิ่งนะครับผมการเกิดฟองนะครับพี่น้อง การเกิดฟองนะครับผมการเกิดฟองนี่สิเกิดในกรณีน้ำเหนืดนะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม การเกิดฟองจะเกิด น้ำเหนืดนะครับผมเดี๋ยวเฮาพาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆก่อนนะครับผม การเกิดฟองนี้ไม่ทำให้บ่อของเรานะครับผม อันปลาดุกกินอาหารบ่ดีนะครับผมน้ำมีการเหนืดนะครับผมก็คือพวก อันว่าง่ายๆคือมีโปรตีนโปรตีนที่เหลือจากอาหารและการขับถ่ายของอ่าปลาดุกนะครับผมที่มันอันเอาปลาโปรตีนจากอันอาหารไปใส่บ่เบิดนะครับผมเฮ็ดให้เกิด อ่าฟองนะครับผมฉะนั้นน้ำที่เกิดฟองก็คือน้ำที่เกิดโปรตีนหลายนะครับผมในในน้ำนะครับผมโปรตีนชนิดนี้นะครับผมสมมติว่าอาหารปลาดุกเขาให้กินโปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ จังซี่นะครับผมปลาดุกมันก็สิใส่ได้ประมาณยี่สิบ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่เหลือเขาก็สิขับถ่ายออกนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเกิดเป็นฟองนะครับผมเกิดเป็นน้ำเหนือนะบางบางที่บางพื้นที่นะครับผมพ่อแม่พี่น้องเขาสิเอาน้ำเก่ามาใส่นะครับผมเขาสิเอาน้ำเก่ามาใส่เขาสิมีเครื่อง อ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำโดยเขาจะเรียกว่า protein skimmer นะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม protein skimmer นะพ่อแม่พี่น้องครับผม เข้ากับสีอันนั้นหมุนเวียนน้ำเข่าอันคล้ายๆที่กรองน้ำนะครับผมแล้วก็ฟองออกไปเบิดเลยสามารถเลี้ยงน้ำได้คือเก่านะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม นี่นะครับผม นี่สิ้นเดือนเท่าไก่สีเอาขึ้นไปขายได้ครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผมเมืองเขางามครับผมสุดยอดครับผมสิ้นเดือนใกล้จะขายแล้วนะครับผมปลาดุกเราเลี้ยงอยู่ประมาณสองเดือนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม จากไซส์ขนาดสองสามนะครับผมสองสามนิ้วนะครับผมที่ฟาร์มเฮาจัดจำหน่ายอยู่ประมาณหนึ่งบาทห้าสิบถึงสองบาทนะครับผมแล้วแต่ อ่าแล้วแต่รุ่นนะครับผมปลาเพาะยากกับขายแพงปลาเพาะง่ายกับขายถือครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม ฉะนั้นพี่น้องผมเลี้ยงให้เบิ่งกันเด้อครับผมพ่อแม่พี่น้องปลาดุกที่อยู่ฟาร์มเฮานะครับผมสาเลี้ยงให้สามารถเลี้ยงให้เติบโตได้เด้อครับผมตัวนี้ก็คือให้อาหาร เช้าเที่ยงเย็นนะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม การให้อาหารเช้าเที่ยงเย็นนะครับผมพ่อแม่พี่น้องอ่าพี่น้องบางคนสิให้อาหารมื้อละเทื่อก็ได้แต่ว่าช่วงแรกนั้น หนึ่งถึงสองอาทิตย์ต้องให้เช้าเย็นนะครับผมเพราะว่าให้ให้ปลามันตัวใหญ่ก่อนมันจังสิลดอัตราการกินกันได้เด้อพี่น้องเด้อคันเฮาบ่ให้อาหารเลยอัน อันนั้นปลาก็สิมีตัวใหญ่ตัวน้อยก็สิกินกันไปเรื่อยเนาะตัวใหญ่ก็กินตัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะปลาที่เหมาะสมสำหรับเลี้ยงในของพี่น้องนะครับผมแนะนำให้เป็นปลาสามถึงสี่นิ้วขึ้นไปนะครับผมบางพื้นที่เพิ่นสิเอานิ้วเครื่องสองนิ้วหรือสองนิ้วสองนิ้วเครื่อง สองนิ้วเครื่องไปเลี้ยงนั้นพี่น้องบ้านเฮาโอกาสรอดมันก็สิมีอยู่แต่ว่ามันสิมีตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะเฮาเลี้ยงบ่เป็นนะครับผมบ่แม่นเลี้ยงบ่เป็นหลักก็คือบางเที่ยเพิ่นบ่ให้อาหารจังซี่นะเพิ่นเที่ยเพิ่นดูเพิ่นก็จังไปให้จังซี่นะครับผม อันมันก็บ่ได้แล้วครับผมแนวนั้นเพราะว่า เฮาต้องให้สม่ำเสมอในช่วงตอนเล็กนะครับผมเพื่อว่าให้มันตัวใหญ่นะครับผมซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากครับผมสำหรับพี่น้องนะครับผมการให้ปลาดุกนะครับผมการให้อาหารปลาดุกช่วงเล็กสมมติว่าเฮาเอามาตัวน้อยทอม้วนบุรีนี่พี่น้อง อันอย่าหวังเลยว่าอันสีหลอดอันไว้พันตัวสีบ่หลอดพันตัวนะครับผมคันเฮาให้อาหารแบบว่าบ่ทีบ่สม่ำเสมอนะครับผมเฮ็ดให้ปลาดุกเฮาบ่หลอดนะครับผม กินกันแบบว่ามีตัวใหญ่แล้วก็มีตัวน้อยนะครับผมอัตราหลอดอาจจะเหลืออยู่แค่ประมาณร้อยสองร้อยตัวเท่านั้นครับผมจากที่เฮาซื้อพันหนึ่งสมมติว่าเฮาซื้อพันหนึ่งหาร้อยตัวตัวใหญ่ได้ใส่สามสี่นิ้วนะครับผมเฮาก็สิเหลือประมาณสี่ร้อยเก้าสิบห้านี่แหละครับผมโอกาสกินกันมันก็สิบ่มีสังเกตได้จากบ่อปูนบ่อดินนะครับผม อ่าครับผมพี่น้องตอนตอนที่เฮาไปให้พี่น้องเฮาก็ต้องมีการขัดการร่อนนะครับผมให้ตัวสม่ำเสมอกันเหมือนลูกกบนี่แหละครับผมพ่อแม่พี่น้อง โอเคครับพี่พี่พ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาก็มาให้ความรู้เรื่องปลาดุกกันเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ